คุณหมอครับ ปีใหม่ของผมยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ คุณหมอคะ ปีใหม่นี้หนูจะได้กลับไปกอดคุณปู่คุณย่าไหมคะ
ปีนี้คงโชคร้ายนะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงมากเลยในคนสูงอายุเด็กๆหนูๆอาจจะพาโรคโควิดไปติดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้นะครับ
คุณหมอคะ ถ้าหนูออกไปข้างนอกหรือว่าไปเที่ยว กลับบ้านมาหนูต้องอาบน้ำเลยหรือเปล่าคะ
ก็แนะนำว่าควรจะรีบถอดเสื้อผ้านะแล้วก็รีบอาบน้ำเพราะว่าพวกนี้มันก็จะส่งเชื้อไปไว้ในบ้านเราได้
ถ้ามีคนอยู่เยอะ ไม่ใส่หน้ากากอนามัยนี่ไหมคะ
ไม่ได้นะครับปีนี้อันตรายนะครับหนูต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับมันมีโอกาสโรคเข้ามาใกล้ก็ได้อีกอันหนึ่งก็คือเน้นล้างมือเนาะ
ผมจะติดโควิดจากอะไรได้บ้างครับ
โควิดเนี่ยก็จะอยู่ตามในอากาศแล้วก็อยู่ตามสิ่งของที่มันมีคนใช้งานหรือมีสารคัดหลั่งไปติดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปในที่ที่คนเยอะๆอากาศไม่ค่อยถ่ายเทนั้นก็จะมีโอกาสที่จะติดโควิด
คุณหมอคะ ถ้าเราล้างมือบ่อยๆ แล้วไม่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วทุกอย่างนะถ้าไม่ใช่ของของเราเนี่ยไม่ควรจับนะครับโดยเฉพาะของเล่นในห้างสรรพสินค้านะครับหากไปสัมผัสแล้วก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์หรือล้างมือได้
เราต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ
เราคงจะต้องอยู่แบบนี้ไปจนกว่าคนส่วนใหญ่จะมีภูมิต้านทานต่อต้านโควิดซึ่งนั่นก็คือเราได้วัคซีนเพื่อจะมาฉีดให้คนส่วนใหญ่ได้มีภูมิต้านทานค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกันแคร์ดูแลกันแล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะ